จริงๆ งานของทาง STEMLab นะคะ เราได้รับความสนใจจากคนที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน Education เนี่ย แล้วก็คนที่ทำงานเกี่ยวข้องทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างมาก ทุกคนจะมีความสนใจว่าทำไมเราถึงสามารถสร้างนวัตกรรมอวกาศ เขาอาจจะเคยได้ยินคำว่า STEM มาก่อน แต่พอมาเจอในงานของเราที่เป็น STEMLab แล้วเราบอกว่าเทคโนโลยีอวกาศ การสร้างดาวเทียมต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่จริงๆ แล้วเยาวชนเด็กๆ สามารถที่จะทำได้นะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์มิ้งพิรดาเตชะวิจิตรนะคะ ก็เป็นทีม STEMLab ค่ะ เป็นทีมหนึ่งในทีมของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ เราเป็น Education Tech ค่ะ ก็คือเราเป็นผลงานในเรื่องของการศึกษา เรามีตัวชุดคิดต่างๆนะคะ หนังสือเรียน รวมถึงว่าห้องปฏิบัติการที่เป็นห้องที่ชื่อว่า STEMLab เนี่ยนะคะ ไปจัดตั้งแล้วก็สร้างเรื่องเกี่ยวกับการเรียนให้กับนักเรียนในโรงเรียนค่ะก็เป็นชุดที่เหมือนกับนักเรียนสามารถที่จะเอาไปเรียนรู้ แล้วก็ต่อยอดในการสร้างนวัตกรรม ก็คือเราเป็นการเน้นการใช้เทคโนโลยีในการสร้างนวัตกรรมขึ้นมาค่ะ จุดเด่นของเราเนี่ยเราใช้ตัวนวัตกรรมที่มีความน่าสนใจ อย่างเช่นนวัตกรรมทางด้านอวกาศ ในการชูว่าเด็กๆเนี่ยจริงๆสามารถที่จะสร้างตัวโครงงานอวกาศได้เลยนะคะ จะมีโครงงานเป็นชุดสื่อการสอนอื่นๆด้วยที่นักเรียนเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมที่เขามีความสนใจนะคะ แล้วก็เอาไปต่อยอดในสิ่งที่เขาทำอยู่ที่อาจจะเรียนมาในโรงเรียน แล้วก็เรารวมความรู้ต่างๆในการสร้างต่อยอดให้เป็นตัวนวัตกรรมที่ในอนาคตเนี่ยสามารถที่จะไปใช้งานได้จริงค่ะ คืองาน ซี อี เอส เนี่ยมีทั้งคนที่เขามานำเสนอไอเดียใหม่ๆ ก็คือเหมือนจะเป็นสตาร์ทอัพเหมือนพวกเรานะคะ หรือว่าคนที่มีความสนใจในการที่จะไปลงทุนว่าอยากจะทำยังไงให้เขาอาจจะมีเงินทุนอยู่แล้ว แต่อยากจะลงทุนในการสร้างนวัตกรรมบางอย่างนะคะ มันจะเป็นที่ที่เหมือนกับว่าเราได้บรรจบกัน แล้วก็ได้เจอได้นำเสนอในสิ่งที่เราทำเนี่ยในตลอดทั้งปีให้กับคนที่มีความสนใจด้านนี้อยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยมันเลยเหมือนเป็นตลาดที่เราได้ไปพบเจอกับคนที่หลากหลายนะคะ พบผู้คนใหม่ๆที่มีความสนใจด้านนี้ ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลได้มีการพูดคุยกันนะคะ แล้วก็หลายคนเนี่ยให้คำแนะนำที่ดีมากนะคะ เหมือนกับเขาอาจจะมีประสบการณ์ในต่างประเทศ หรือว่า ประสบการณ์ในด้าน EdTech เนี่ยคล้ายๆกัน แล้วก็ให้คำแนะนำว่าเราควรจะเดินหน้ากับธุรกิจของเรายังไงต่อ หรือว่าเราควรจะติดต่อใครเพื่อที่จะขยายธุรกิจของเราได้นะคะ แล้วก็รวมถึงว่าอย่างของอาจารย์เองเนี่ยไปนอกจากไปจัดบูธแล้วเนี่ยเราก็มีการได้ออกไปสำรวจข้างนอกนะคะ แล้วเราได้พบเจอกับตัวชิ้นงานนวัตกรรมใหม่ๆ ได้อัปเดตความรู้เทคโนโลยี ซึ่งจุดนี้มีความสำคัญมาก แล้วก็เป็นไอเดียต่อยอดที่เราต้องการมากๆนะคะ เพราะว่าอย่างเวลาเราทำงานใน lab เนี่ยเราเองอาจจะยังไม่ได้เปิดโลกมากเท่าที่ควร แต่ว่าพอไปงานนี้แล้วเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ได้ไปสร้าง connection กับบริษัทต่างๆไว้ด้วยค่ะ